ทีมชาติไทยพบอินโดนีเซียวิเคราะห์ก่อนเกมวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์2023 วอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์2023 ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชารอบแรกกลุ่ม A ไทยพบอินโดนีเซียแชมป์เหรียญทอง 15 สมัยทีมชาติไทยสร้างความฮือฮาหลังประกาศรายชื่อ 14 ผู้เล่นซีเกมแม้รายชื่อของกัปตันผู้พรพันธ์เกิดปราดที่บาดเจ็บแต่ได้มือตบจากลีกนอกระดับพระกาฬมากันครบรวมถึงน้องเฟิร์นวริศราศรีทะเลิศหัวเสาดาวรุ่งจากทีมนครนนท์ก็อยู่ในทีมชุดนี้ด้วยทำให้แมตช์แรกกับอินโดนีเซียสาวไทยถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แต่ก็ประมาทไม่ได้ เพราะช่วงหลังระดับลีกของอินโดนีเซียยกระดับมาตรฐานขึ้นมาผิดหูผิดตาน่าจะเรียกเหงื่อจากผู้เล่นไทยได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียว โปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยพบอินโดนีเซียวันที่ 9 พฤษภาคมเวลา 17 นาฬิกา ที่สนามโอลิมปิกคอมเพล็กซ์อินดอร์เมนฮอนประเทศกัมพูชาความพร้อมทั้งสองทีมเป็นอย่างไรไปติดตามบทวิเคราะห์กันครับ ความพร้อมทีมชาติไทย อันดับ 15 World Ranking เกมนี้คาดว่าโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลจะไม่ประมาทส่งตัวหลักชุดแรกลงสนามอย่างเต็มพิกัดเตรียมวางสาวเอสิริมามานกิจดีกรีมือเซตยอดเยี่ยมไทยแลนด์ลีกเล่นทดแทนตำแหน่งชมพู่โดยมีอาวุธหนักอย่างชัชชุอรโมกศรีอัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ ทัดดาวนึกแจ้งและปิยนุชแป้นน้อยประจำการในตำแหน่งลิเบโรลุยเป็นทัพหน้าหัวหมู่ทะลวงฟันกันไปก่อนเดี๋ยวเกมขาดแล้วน่าจะเป็นโอกาสของบรรดาดาวรุ่งตัวสำรองได้ลงมายืดเส้นยืดสายกันอย่างพร้อมเพรียง คาดการผู้เล่นชุดแรก ชัชชุอรโมกศรี อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ สิริมามานกิจ เซเทอร์ ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุขและปิยนุชแป้นน้อย ลิเบโร ความพร้อมทีมชาติอินโดนีเซีย อันดับ World Ranking ทัพสาวการูด้าชุดนี้ยังเป็นมูฮัมหมัดอาลิมซูเซโนประจำการตำแหน่งเฮดโค้ชใหญ่เหมือนเคยนักกีฬา 14 ผู้เล่นชุดนี้ส่วนใหญ่แฟนวอลบอลที่เคยติดตามผู้เล่นไทยในลีกของเขาคุ้นชื่อกันดีแกนหลักส่วนใหญ่มาจากบันดุง BJB ยักษ์ใหญ่ของเขานำโดยไวด้าสิทธินูฟาดีลา ยูลิตอิดายานีรวมถึงนันดิต้าอายุซันซาบิราหัวเสาตัวเก่งดีกรี MVP ยอดเยี่ยมประจำปีของโปรลิก้าก็อยู่ในชุดซีเกมด้วย คาดว่าโค้ชซูเซโนไม่มีทางเลือกมากนักนาจากจัดชุดหลักของเขามาสู้ยิบตาหวังสร้างปัญหาให้กับทีมไทย คาดการผู้เล่นชุดแรก ราตรีวูลันดารี เมกาวาตีฮานเกสรีเปตีวี ไวด้าสิทธินูฟาดีลา ทิสยาอมาเลียปูตรี เซเทอร์ ฮานีบูเรียนตี นันดิต้าอายุซันซาบิรา และยูลิตอิดายานี ลิเบโร สถิติพบกัน 5 ครั้งหลังสุด 10 กันยายน 2022 อาเซียนกรังปรี 2022 ไทย ไทย 3-0 อินโดนีเซีย 16 พฤษภาคม 2022 ซีเกม 2021 เวียดนาม ไทย 3-0 อินโดนีเซีย 22 กันยายน 2019 อาเซียนกรังปรี 2019 สนามแรก ไทย ไทย 3-1 อินโดนีเซีย 4 ตุลาคม 2019 อาเซียนกรังปรี 2019 สนาม 2 ฟิลิปปินส์ ไทย 3-0 อินโดนีเซีย 3 ธันวาคม 2019 ซีเกม 2019 ฟิลิปปินส์ไทย 3-0 อินโดนีเซีย ผลงาน 5 เกมหลังสุด ทีมชาติไทย ชิงแชมป์โลก 2022 แพ้สหรัฐอเมริกา 2-3 แพ้เซอร์เบีย 0-3 แพ้เยอรมนี 1-3 แพ้แคนาดา 1-3 ชนะโดมินิกัน 3-2 ทีมชาติอินโดนีเซีย อาเซียนกรังปรี 2022 ชนะฟิลิปปินส์ 3-0 แพ้ไทย 0-3 แพ้เวียดนาม 0-3 ซีเกม 2021 รอบแรกแพ้ฟิลิปปินส์ 1-3 ชิงที่ 3 แพ้ฟิลิปปินส์ 1-3 บทวิเคราะห์ แม้สถิติดูต่างกันสุดกู่แต่วัดการเจอกันช่วงหลังอย่างในอาเซียนกรังปรีสกอร์แต่ละเซต 25 22 25 18 และ 25 13 ถือว่าเขาค่อยๆ ขยับช่องว่างคะแนนเข้ามาทีละนิดมองว่าเป็นเกมที่เราอาจต้องใช้ผู้เล่นชุดหลักยืนระยะมากกว่าที่คิดแม้แต้มบางช่วงอาจดูเบียดแต่มองว่าไม่น่าสร้างปัญหาให้เราถึงขนาดเสียเซต ผลการแข่งขันที่คาด ทีมชาติไทย 3-0 ทีมชาติอินโดนีเซีย ทัศนะ สาวไทยยังมีทีเด็ดไม่ยืดเยื้อ เกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยพบอินโดนีเซียจะมีขึ้นในวันที่ 9 พฤษภาคมเวลา 17 นาฬิกา ที่สนามโอลิมปิกคอมเพล็กซ์อินดอร์เมนฮอนประเทศกัมพูชา